เขาเรียกว่าวิบากกรรมเคราะห์กรรมบุพกรรมเหมือนว่าชดใช้ไม่จบไม่สิ้นถ้ายังไงถ้าคุณโต้งอยู่เมืองไทยนะ ถ้าเป็นไปได้นะคุณโต้งต้องบวชพระนะคะ ถึงจะรอด
ครับ ครับ
มีวิธีทางเดียวที่จะช่วยคุณโต้งได้คือบวชพระ กับบวชใจ บวชใจก่อนแล้วค่อยมาบวชสมผ้าเหลือง
ครับ
ค่ะเพราะว่าไม่นั้นดวงชะตาก็จะถูกกำหนดมาว่าให้ป่วยให้ไม่มีความเจริญแล้วก็แบบเหมือนต้องมีเงินแล้วก็ไม่เหลือค่ะ อดีตก็คืออดีตคือไงคุณโต้งก็คือเคยเป็นทหารมายังไงอย่าให้เสียชาติเกิดที่เคยเป็นทหารว่าเราเคยช่วยชาติมาเนาะเราเลยอารมณ์เหมือนทหารอ่ะใครฆ่าเราก็เลยฆ่าตอบเลยอย่างเงี้ยมันนิสัยเดิมชัดๆเลยอ่ะ
บุญกับบาปนี่
โอ้โหคุณไม่ต้องถามแล้วล่ะค่ะว่าบุญหรือบาปมันคุณน่ะน่ากลัวที่สุดตั้งแต่ดูมาทั้งหมดเลย
บาปมากกว่าบุญใช่ไหมครับ
เนาะแบบว่าคือมันเป็นเรื่องที่แบบเป็นวิทยาทานนะว่าก็
ครับ
คือมันมีคนในโลกใบนี้ที่แบบอย่างข่าวออกอ่ะเสียที่โดนฆ่าถ่วงน้ำอะไรในข่าวในเมืองไทยเยอะแยะเลยที่ยังหาฆาตกรไม่ได้อีกมากมายคือเราทำอะไรไว้อ่ะอย่าคิดว่าไม่มีใครเห็นนะคุณโต้งมันจะเหมือนกับมันจะมีบันทึกเขาเรียกบัญชีหนังหมาบัญชีบุญและบาปอะค่ะ
ครับ ครับ
นะคะแต่ในเมื่อมันอยู่ในใจเราอ่ะเราเหมือนเรามันเขาเรียกว่าตาบาปเวลาคนเวลาทำบาปอะไรอ่ะมันจะกินไม่ได้นอนไม่หลับมันจะเป็นตราบาปอ่ะติดอยู่ในหัวใจเราอะค่ะติดอยู่ในจิตของเราติดอยู่ในความคิดของเราไปตลอดกาลนานแต่ในเมื่อเราทำไปแล้วสวรรค์อยู่ในอกนรกอยู่ในใจอะค่ะคือง่ายว่าในเมื่อเราทำไปแล้วเราแก้อะไรไม่ได้
ครับ
เราก็จะต้องสร้างความดีสร้างประโยชน์ต่อสังคมเป็นคนดีนิวโต้งอ่ะเป็นคนดีคือไม่จมปักกับอดีตแต่สร้างคุณงามความดีแม้เราจะเคยเป็นคนไม่ดีมาชั่วมาเนี่ยก็คือแบบเหมือนเป็นทำร้ายคนมา ในเมื่อเราเป็นอย่างเงี้ย เราก็ทำอะไรไม่ได้แล้วเราก็ต้องทำดีอย่าไปทำร้ายใครแล้วปัจจุบันภรรยาคุณโต้งก็อย่าไปฆ่าเขาด้วย ศพต่อไปคือภรรยาคุณนั่นแหละ คุณโต้งอย่าไปทำใครนะเนี่ยคุณโต้งถึงถูกคัดเลือกไงดิฉันไม่แปลกใจเลยว่าทำไมคนอื่นมันประมูลไม่ได้ เพราะดิฉันกำลังจะสอนทหาร สอนหมอผีสอนคนที่เคยฆ่าคนมามากมายในอดีตให้ไม่ฆ่าคนอีกในปัจจุบันไง คุณโต้งต้องเปลี่ยนนะคุณโต้งต้องคิดว่านรกมีจริงนรกมีจริงๆนะคุณโต้งต้องตกนรกอยู่ในขุมร้อนกระทะทองแดงใหญ่เท่าจังหวัดสองจังหวัดติดกันน่ะ ไม่ใช่ใหญ่ เท่าบ้านสองหลังไม่ใช่ จังหวัดหนึ่งอาจจะมีกิโลของความกว้างไกลของจังหวัดนั้นอาจจะมีพื้นที่30,000 ไร่ยกตัวอย่างสองจังหวัดก็60,000 ไร่ยกตัวอย่าง กระทะทองแดงมีความใหญ่สองจังหวัดติดกันเลยนะคะอันนี้คือกระทะเล็กๆมันเล็กนะนี่ใบเล็กนะใบใหญ่มีกว่านี้อีกดังนั้นนรกมีจริงคุณโต้งต้องเชื่อว่านรกมีจริงถ้าอยากขึ้นสวรรค์ก็ต้องทำความดีค่ะ มนุษย์เป็นสัตว์ประเภทเดียวที่จะเลือกไปสวรรค์หรือเลือกไปนรกได้จะเลือกสว่างไปสว่างได้หรือจะเลือกสว่างแล้วไปแบบมืดคุณโต้งก็เลือกเอา
ครับ
คุณโต้งอ่ะเป็นถึงบอกเป็นคนหัวดีไงถ้าอยู่กับคนดีก็จะเป็นคนดีถ้าอยู่กับมาเฟียก็จะเป็นมาเฟีย แบบที่แบบหนังจีนมันเล่นเลยอะค่ะแบบเป็นแบบน่ากลัวเลยเป็นเจ้าแห่งลัทธิอย่างนั้นเลยค่ะ ค่ะ
ครับช่วงโดนยิงใช่ไหมครับช่วงผมรอดชีวิตมาซึ่งเขายิงสองคนยิงไม่โดนผมสักลูกเลยครับประมาณ20-30
ค่ะ
นัดครับผมนะแล้วก็
ค่ะ
พอกลับมาบวชแล้วก็ผมก็มีนิมิตฝันตัวหนึ่งก็แปลกไม่เคยฝันผมก็เหนื่อยอะผมก็นอนใช่ไหมก่อนพรุ่งนี้จะบวชใช่ไหมครับบวชแล้วเป็นเณรว่าจะบวชเป็นพระพรุ่งนี้
ค่ะ ค่ะ
ฝันว่าเหมือนผมไปเดินธุดงค์ในป่าลึกไปคนเดียวนะ เดินไปเรื่อยๆ เห็นบ้านร้างหลังหนึ่งอาจารย์ทีนี้ผมก็มองขึ้นไปว่าเอ๊ะเราจะปักกลดตรงป่านี่หรือเปล่าวะไอ้กลัววะ
ค่ะ
เดินเดินเดินไปบนชั้นสองบ้านป่า บ้านหลังนั้นดีกว่ามันร้างดีแบบขึ้นขึ้นขึ้นไปชั้นบนผมก็เดินขึ้นไปเนี่ยอาจารย์ เดินไปก็ผมหันหลังมาครับเหมือนชายฉกรรจ์อาจารย์เหมือนทหารเลยฮะหัวเกรียนฮะ ผิวคล้ำประมาณเกือบ20 นายฮะวิ่งตามผมมาบนตามผมมาเข้าไปในบ้านอาจารย์ขึ้นบันไดไปมาเกาะชายผ้าเหลืองครับดึงผมมาสะดุ้งตื่นเลยอาจารย์
ไม่น่าพออาจารย์บอกคุณโต้งเป็นทหารคุณโต้งรู้สึกขนลุกใช่ไหมล่ะ
ครับ
เพราะว่ามันเคยมีนิมิตแบบนี้ค่ะเขาก็มาขอส่วนบุญคุณโต้งอะค่ะ เพื่อนๆทหารคุณนะคะที่ตายไปอะค่ะมาขอส่วนบุญคุณ
อ๋อ
แต่นั่นคืออดีตแล้วนะคุณโต้งคุณโต้งต้องทำปัจจุบันให้ดีเพราะว่าถ้าเราไม่สร้างกุศลตอนนั้นคุณโต้งเนี่ยบวชเพราะว่าสำนึกในกรรมได้แวบหนึ่งแต่พอคุณโต้งผ่านเวลาผ่านไปนานคุณโต้งก็ยังแบบ
ครับ
ยังห่างบุญอยู่กรรมมันก็จะตามมาเรื่อยๆคุณโต้งห่างบุญไม่ได้เลยดวงชะตาเนี้ย
ครับ
คือเป็นดวงชะตาที่ทำบาปมามากจะต้องสร้างบุญตลอดต่อเนื่องเขาเรียกเป็นนิจ นะคะ การทำบุญก็มีวิธีก็คือบริจาคทานสวดมนต์นั่งสมาธิ แล้วก็อุทิศส่วนกุศลในการกรวดน้ำก็คือใช้น้ำก็ได้ใช้จิตก็ได้น้ำก็คือเอาน้ำมาเทลงดินมีต้นไม้แล้วก็เทลงภาชนะแล้วไปเทลงดินก็ได้หรือไม่ก็กรวดใช้จิตคือจิตอ่ะไม่ใช่กรวดแบบนกแก้วนกขุนทองนะจิตของเราอ่ะเวลาอุทิศบุญอ่ะมันต้องมั่นด้วยมันต้องมีองค์สมาธิเข้าไปกำกับ
ครับ
มันต้องมีสมาธิเข้าไปกำกับขณะที่เรากรวดน้ำอะค่ะถ้าเรากำกับสมาธิขณะกรวดน้ำไม่ได้มันการจูนระหว่างคลื่นส่งกับคลื่นรับมันไปไม่ถึง สมมติว่าตัวนี้เป็นตัวคุณโต้งใช่ไหมคุณโต้งกรวดน้ำกระแสจิต ส่งไปกับเจ้ากรรมนายเวรบุคคลที่คุณโต้งเคยเข่นฆ่าเบียดเบียนถ้าเครื่องจูนกับเครื่องจูนหมายถึงว่าเครื่องรับอะเครื่องส่งอะกำลังไม่เต็มที่เครื่องรับจะไม่ได้รับนึกออกไหมคะ เพราะว่าเครื่องส่งอะไม่มีจิตที่สำนึกจิตแต่คิดว่าทำไปเพื่อให้ตัวเองอะพ้นจากมลทินหรือทำไปเพื่อให้ตัวเองไม่ตกนรกมันก็จะทำให้บุญอะมันเป็นหม่นหมอง มันต้องทำบุญด้วยหัวใจว่าตัวเราเองต้องสำนึกในกรรมหนึ่งสองเราต้องคิดว่าบุญเนี่ยทำแล้วเรา มีความสุขทำแล้วรู้สึกว่ามันเป็นการเป็นผู้ให้อ่ะมันมีความสุขอ่ะ คือมีความสุขสามระยะคือคิดจะทำขณะทำแล้วหลังทำไปแล้วก็คือยังปิติอยู่เขาเรียกจิตโสมนัสอะค่ะ เครื่องจูนกับเครื่องรับหมายถึงตัวคุณโต้งเวลาส่งจิตไปถึงบุคคลที่คุณโต้งเคยเบียดเบียนทำร้ายอ่ะมันต้องมีจิตที่แบบรู้สึกว่า
ครับ
ขอโทษอะค่ะเหมือนกับจากใจอ่ะเหมือนกับเสียใจขอโทษเหมือนกับรู้สึกว่าผิดจริงๆนะถ้าย้อนเวลาไปได้ เราก็จะไม่ทำอย่างนั้นอีกอย่างเงี้ยค่ะ มันก็เลยทำให้
ครับ
เกิดการอโหสิได้เข้าใจไหมคะคุณต้นคุณโต้งคือมีการเหมือนอภัยทานอ่ะไม่จองเวรต่อกันนะคะ
ครับ
ในอันนี้เขารับรู้แล้วนะอาจารย์ส่งกระแสจิตไปให้เขารู้แล้วว่าคุณโต้งพร้อมที่จะทำบุญให้คุณคุณจะต้องยอม ลดโทษอภัยทานให้คุณโต้งได้แก้ไขบ้างเขาก็พยักหน้าแล้วนะว่ายังดูซิว่ายูจะทำจริงหรือเปล่า เพราะคุณโต้งเคยบวชมาแล้วอ่ะแต่ตอนนั้นคุณโต้งบวชก็ยังรู้สึกว่ายังศึกษาพระธรรมไม่เต็มที่เพราะคุณโต้งยังวัยรุ่นอยู่
ครับ ใช่ครับ
คุณโต้งยังเป็นอายุยังน้อยอ่ะวัยรุ่นน่ะพอบวชเป็นเณรเสร็จแล้วมาบวชเป็นพระใช่ไหมคะเหมือนกับเป็นสามเณรก็อายุ20กว่าเองอ่ะ
ครับ
ค่ะ ค่ะ ก็เหมือนกับว่าตอนนั้นยังไม่เข้าทางธรรมไง มันเหมือนอายุยังน้อยอ่ะทางธรรมมันยังไม่เข้าใจอ่ะ พอมาเข้าทางธรรมตอนนี้มันก็เหมือนกับไปบวชก็ลำบากแล้วเพราะเราแก่แล้วอ่ะ เราแบบอายุมากแล้วเราไปเข้าทางธรรมลำบากใช่ไหมเพราะเราก็มีภาระเขาเรียกทางโลกต้องทำ business ทำงานเยอะๆถึงจะมีเงินนะคะคุณโต้งก็เลยรู้สึกว่า ตัวเองแบบจะต้องหาเงินก่อนแล้วค่อยทำบุญที่หลังอ่ะมันไม่ได้คุณโต้งต้องทำบุญบุญน่ะไม่จำเป็นต้องทำด้วยเงินน่ะคุณโต้งไม่มีเงินก็ทำบุญได้ก็มีวิธี
ครับ
พระเจ้าก็สอนว่าบุญกริยาวัตถุ10มีอะไรบ้างเราก็ไปศึกษาดูเราศึกษาแล้วเราก็เอาคำสอนพระเจ้ามาปฏิบัติถ้าเรามาศึกษาแล้วไม่ปฏิบัติตามเราก็ไม่เข้าใจว่าพระพุทธเจ้าสอนจริงหรือเปล่า เราจะรู้ได้ต่อเมื่อเราเอามาปฏิบัติตามเท่านั้นเองค่ะคุณโต้ง ค่ะเรื่องราวของโต้งเป็นวิทยาทานมากเลยนะคะคุณโต้ง
ครับ
อนุโมทนาคุณโต้งด้วยเนาะที่อยู่ต่างประเทศนะคะอากาศที่นั่นหนาวไหมคะ เย็นไหมคะเย็นไหม
เดี๋ยวนี้อากาศ กลางคืนก็กลางวันก็ร้อนฮะกลาง
อืม
ตกเย็นมันก็กลางคืนก็เย็นครับผมฮะ
อยู่รัฐไหนคะอยู่รัฐไหนคะ
ผมอยู่เท็กซัสครับอาจารย์อยู่เมืองร้อนนะฮะครับ
เท็กซัสอ๋อเมืองร้อนเลยคุณโต้งเป็นดวงเดินทางตลอดเพราะคุณเป็นอย่างนี้แหละค่ะ
ครับ
ค่ะยังไงก็ขอขอบคุณคุณโต้งด้วยนะอนุโมทนาด้วยนะที่คุณโต้ง
อาจารย์ผมมีคำถามสุดท้ายอาจารย์
บริจาค ค่ะ
ประเทศที่ผมกำลังจะไปเนี่ยประเทศฮอนดูรัสนะเป็นประเทศที่แบบค่อนข้างมาเฟียหน่อย แต่ ผมจะปลอดภัยครับไหมครับอาจารย์หรือว่า
ก็เนี่ยแหละดวงคุณโต้งมันพาไปเจอแต่มาเฟียเนี่ยแหละที่อาจารย์บอกไปเจอแต่นักเลงอ่ะ
ครับเพราะว่า ครับ
กลายเป็นว่าคุณโต้งต้องถือปืนไปทำงานนะคะ ชีวิตคุณโต้งอ่ะ
ใช่ใช่ใช่ครับ
ดีไหมเนี่ยถือปืนไปทำงานเนี่ยโอ้ตายแล้ว
ผม
แล้วถ้าเราพลาดขึ้นมาเราก็ต้องไปฆ่าเขาอ่ะมันก็ฆ่ากันไปฆ่ากันมา
ผมจะบินไปอีก2 อาทิตย์
เพราะว่าคุณโต้งไปอธิษฐานเอาไว้ไงตอนตายแทนที่จะคิดถึงบุญไปอธิษฐานว่าในเมื่อฉันแพ้สงครามก็ไม่ขอเหยียบแผ่นดินไทยตราบใดที่แผ่นดินไทยยังแพ้สงครามอยู่ดูดิคุณโต้งอธิษฐานอย่างเงี้ย คำเวลาคนเวลาตายอ่ะคำสัญญาถ้ามันรุนแรงนะมันจะเป็นภพเป็นชาติเลยนะคุณโต้ง ทำให้คุณโต้งต้องมาอยู่ในมาเฟีย
อืม
มาอยู่กับคนที่คุณโต้งเคยฆ่าไว้เยอะแยะตอนคุณโต้งเป็นทหารน่ะฆ่าคนเป็นผักปลาเพราะว่าหน้าที่ไงทหารไม่ใช่ว่าบาปนะทหารทำบุญในการช่วยเหลือประเทศชาติไม่ให้เป็นเมืองขึ้นแต่ในเมื่อมันเป็นการจองเวรกันน่ะ เหมือนฆ่ากันไปกูฆ่ามึงมึงฆ่ากูมึงกูฆ่ามึงฆ่ากูอยู่อย่างเงี้ยไม่จบไม่สิ้นอย่างเงี้ยค่ะ และภพชาติมันมีจริงอ่ะเราตอนที่เราจะตัดภพชาติได้คือตัวเราจะต้องมีภูมิธรรมที่สูง
ครับ
คือมีดวงตาเห็นธรรมเราทำให้เราเห็นภพชาติว่าการมาเวียนว่ายตายเกิดการฆ่าหรือจองเวรการแบบไม่ได้สิ่งใดไม่ได้สิ่งนั้นนั้นก็เป็นทุกข์การพลัดพรากจากสิ่งใดสิ่งนั้นก็เป็นทุกข์การแบบ การจองเวรน่ะมันไม่สิ้นสุดนะคะพุทธเจ้าถึงบอกว่าให้เรามาศึกษาพระธรรมนะคะศึกษาในที่นี้คือปฏิบัติบูชาคุณต้น
ครับ
เนาะดังนั้นคุณต้นถามอาจารย์ว่าผมจะไปอยู่ประเทศนั้นมันมีมาเฟียเยอะผมจะปลอดภัยไหมก็คุณก็ไม่ปลอดภัยอยู่แล้วเพราะคุณโต้งต้องถือปืนไปทำงานนะคะ ต้องพกอาวุธอะ ต้องพกอาวุธพกทั้งปืนพกทั้งมีดพกทั้งระเบิดอะโอ้ยใช่เหรอเนี่ยมันชีวิตมันไม่มีความสุขมันเหมือนกับอยู่กับศัตรูเพราะว่าถ้าไม่พกอาวุธมันก็ไม่ปลอดภัยเพราะว่า
ครับ
เราก็ไม่รู้ได้ว่าใครเป็นใครอะค่ะ เขามาแล้วคนต่างชาติเวลาเขาเห็นคนไทยเขาจะมองว่าเป็นขี้โรคเอเชียนะ
ครับ
คนต่างชาติเขาจะมองว่าคนไทยอะนะเป็นเหมือนไอ้พวกเอเชียเหยียดสีผิวกันนะคะ
แล้วก็ผมมีอะไรผูกพันกับประเทศนี้หรือเปล่าครับผม
มีอยู่แล้วไงคะก็มีเจ้ากรรมนายเวรอยู่ประเทศนั้นรออยู่อะค่ะ ทำให้คุณโต้งจะต้องไปอยากอยู่อยากจะไปอยู่เหลือเกินเนี่ยเพราะกรรมถ้าเราไม่ทำบุญน่ะกรรมอำนาจกรรมมันจะดึงดูดให้เราไปอยู่
อืม
ในวงกลมกงกรรมกงเกวียนแต่ถ้าเราทำบุญน่ะเขาก็จะดึงเราออกห่าง แบบออโต้
อืม
ถ้าเราทำบุญน่ะดวงชะตาเรามันจะพัดพเนจรให้เจอแต่สิ่งที่ดีแต่ถ้าเราไม่ทำบุญเลยดวงชะตาก็จะพัดพเนจรให้เราเจอแต่คนไม่ดีอยู่รอบกายอะค่ะเขาเรียกว่าเจ้ากรรมนายเวรที่มีตัวตนและไม่มีตัวตนนั่นเองค่ะ กระจ่างเนอะคุณต้นเนาะกระจ่างชัดเจนดังนั้นไม่ควรไปค่ะ
ครับผม
ค่ะไม่ควรไปตอนนี้ตราบใดที่คุณโต้งยังไม่แก้กรรมยังไปตอนนี้ไม่ได้ค่ะ ค่ะลองแก้กรรมดูก่อนเดี๋ยวสร้างบุญดูก่อนตามที่อาจารย์ได้บันทึกเรื่องราวไว้เดี๋ยวจะให้พี่จี๊ดส่งอีเมลส่วนตัวไปให้นะคะ
ครับส่งมาเลยครับผมจะทำตามครับ
จะส่งไปให้ เพราะเรื่องราวคุณต้นเนี่ยประมาณ3หน้ากระดาษ A4 ค่ะยังไงเดี๋ยวต้องขอลองพิมพ์1คืน1วันค่ะ
โอ้โห
4หน้ากระดาษแล้วค่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้แอดมินจะต้องพิมพ์ยาวมากเรื่องราวคุณต้น4หน้ากระดาษแต่ไงพรุ่งนี้นะคะไม่ใช่วันนี้มันเยอะมากเลยค่ะ คนพิมพ์บอกว่าจะตายค่ะแบบพิมพ์ไม่ไหวค่ะเรื่องเยอะมึนค่ะมึนไปหมดแล้วค่ะ
เลยครับ ก็จะขออยากอยู่นานๆจะทำบุญต่อไปครับอาจารย์
ค่ะอนุโมทนาคุณต้นที่คิดได้นะอย่าไปฆ่าใครอีกนะคุณโต้งอนุโมทนาขอบคุณมากคุณโต้งขอให้มีดวงตาเห็นธรรม
ครับ ไม่คิดครับไม่คิดครับครับสาธุครับอาจารย์
ดีแล้วค่ะโดยเฉพาะเมียคุณนะคะอย่าทำร้ายเขานะคะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ครับขอบคุณมากครับอาจารย์ครับ